สวนป่าทิดวัลนะครับเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเราใช้น้ำประปาก็มันก็เพียงพอที่จะใช้แต่ตอนนี้ ผ่านมาห้าปีคนเริ่มออกมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นตรงนี้เขากำลังจะตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่นะครับเป็นหมู่บ้านอีกเพิ่มอีกหมู่บ้านหนึ่งหอน้ำประปาอยู่นู่นเห็นไหมครับสองถังไกลๆนู่นน่ะไอหอน้ำประปาเนี่ยมันอยู่บนบนเนิน แล้วมันก็เป็นทางลาดลงมาแล้วก็มาขึ้นเนินสวนป่าทิดวัลซึ่งไอสวนไอ แท้งน้ำกับสวนป่าทิดวัลเนี่ยมันแทบจะอยู่ระดับเดียวกันเลยนะครับแล้วอยู่หลังสุดท้ายด้วยน้ำไม่พอบ้างไหลน้อยบ้างนะครับ คราวนี้เราก็เลยจะต้องแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับคือเราจะเอาถังแบบนี้ เราจะเอาถังพักน้ำไปใส่นะครับแล้วก็จะ เอาน้ำจากน้ำบาดาลเรานะครับน้ำบ่อบาดาลใส่ลงไปแล้วก็ ใช้ปั๊ม ในการ ดันน้ำใช้ทั้งสวนทั้งบ้านนะครับเสียตังค์อีกนะครับ ส่วนจะทำหอสูงหอต่ำยังไง ติดตามด้วยนะครับ จะไปทำแล้ว